<laughs>
พอแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ฮักแพงครับทีมงานกำลังสิเทพื้น พอได้อยู่หม้องเซาครับพนักงานทีมงาน ครับน้องโลนะใส ครับเฮ็ดเองครับพี่น้อง พอดีทีมงานเข้ามา อ่า สองทีมเขามาบวกกันพอดีก็เลยว่าพักมื้อนี้ก็สิเดินทางไปอุบลมื้อแลง ก็ได้เทพื้นพี่น้อง ขยายอาณาจักรหน่อยหนึ่งพี่น้องขยายอาณาจักรสมาชิกเพิ่ม โอ้บ่าวหมูแม่ไฟใหม่หัวบอกก็ยังไงไหม เสียไฟขึ้นหัวเลยวะ
ครับ
ฮะ
เตรียมไปคืนนี้
อ่ะมันเขาในป่าเนี่ยมันถือลูกธนูเลยเนี่ยพี่น้องนี่
กระลอก
เขาเจ้าจะว่า <laughs> กระรอกนี่จอดฟ้อนแล้วเนี่ยมันจะเป็นจอดฟ้อนหมอบอยู่นี่มันถือลูกธนู นั่นลั่นลั่น ไปหมอบอยู่ในป่านี่ถือลูกธนูเลยนี่ <laughs> ก็เจ้าจะเห็นมบไม้มบไม้อยู่ในเกิด
ห่วยได้เขาเมียเจ้าผัวใหม่
เปลี่ยนบรรยากาศแล้วว่า
เมียจะว่าได้ผัวฝรั่งหมดเลยมันเนี่ย
เสียไฟลงหัวนี่พี่น้องมันบ่แม่นสงกรานต์กับเสียไฟได้กูมื้อนี่เป็นจังไดแต่สมัยตะกี้หน้าเป็นวัยรุ่นแหม สีซ้ำไอ้ไอ้สีซ้ำไอ้เกี่ยวนี่ล่ะ มันเป็นหยังจังอยากหัวแดงเอาเอาน้ำมันนี่แหมให้โลเย็นนี่แหม แซ่บจนหัวลอกหมดเลยให้ให้โลเย็นแม่นบ่ ขาวเลยแดงจังคอยเลยบ่ต้องไปย้อม บาดทีถ้าอยากให้มันแดงครับย่างตากแดด ให้โลเย็นนี่แหละ
มันแดงอีกเลย
โอ้ยแดง
นี่แม่
ผมสีทองงามเลยเหรอว่ายังไงซะไป
ตั้งใจผู้สาวเด้เสียแก๊กไงสิบอก
เบาหล่อนเบาหล่อน อ่ะยิงเบายังเบาชิโน่ที่เบายังอ่ะ ฮะ
เอาสุมไม้ครับ
เบาสมหมายตัวนี้ป้าโต้นักร้องไงตัวนี้แม่
สุมไม้น้อยสองร้อยอาจารย์
เออ
หมายน้อยสองร้อยอาจารย์
ไล่เต็มตัวเหยียบน้ำให้ไปแล้ว
ดีดีดี <laughs> ทีมงาน
ไล่ ไล่เต็มตัวเหยียบน้ำให้
สิมาขยาย ครับสมาชิกจังหน่อยสิมาเฮ็ดโรงงานย่อยๆครับบ่าวมอง
งานขายน้ำปลาวะ
<laughs> บ่าวมองบ่าวหมูบ่าวสมหมายบ่าวหล่อน น่าใส
มองหมูไม้ตัวนี้นี่สามคน
บ่าวโล
หมอ
บ่าวต่อ ครับหัวหน้าน้ำทีมนพลสร้างพลครับ ระบบเวทีระบบเสียงครับสร้างไพ่น้ำทีมลุงแขกน้ำทีมบอดบอดแขกบอดแขก พูดแล้วครับบอดแขกกำลังสิกำลังซ่อมแซมรถอยู่ครับพี่น้องก็ทักทายมาอยู่หลายดอกเฮ็ดสีแต่ว่าสติกเกอร์มีแล้วครับ เดี๋ยวให้เข้ามาเดี๋ยวนี้เบ้าร่อนติดติดสติกเกอร์ให้งามยังงามหมดเลยพี่น้อง ครับเสียสั่งมาแล้วครับเสีย ติกโคเทียมเปลี่ยนกับคุณนายปีมสั่งมาให้ติดแล้วสติกเกอร์เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ติดอย่างเดียว ครับทีมงานกับเขามาพ่อกันได้ครับตามหลังสิบ่ใครพ่อกันพึ่งนี้มื้อถือว่า มือแรกแหกมานแหละครับหวดนี่แหละครับวันที่หนึ่งหวด หวดเอ่อ
แม่
รางวัลที่หนึ่งครับตกอยู่นี่แหละปีนี้ได้อพี่น้องเด้อ
ลูกนี่นะจะเอาขามลาวไปแล้วหรอมัน
เออจะข้ามเล่าไปเลยข้ามโซปอฟังซ้ายไปเลยเฮา
ทีหนึ่งยังเอาสิบหกนี่นะมันรอดก้อนนี่นะ ที่หนึ่งเลยว่า
ทีมงานก็สิเดินทางครับ
ปิดเครื่องเลยแล้ว
ระบบเสียงก็สิเดินทางไปอำเภอพะยืนครับสิบเจ็ด
เฮ็ดยัง ไม่ไม่เต็มแล้ว ทีมงานอาวุโสเฮ็ดยังอีก อาวุโส งานอาวุโสเด้
โอ้อากาศครึ้มฝนตกคักพี่น้องตกแบบ สามมื้อสี่มื้อละมื้อนี้ก็สิเปิดละมั้งเนี่ย ขอบคุณพี่น้องครับฮักแพงสุขุสุคนทั่วไทยทั่วโลกพี่น้องให้กำลังใจทีมงานครับ เบามองเบาสมหมายเบา หล่อนเบาหมู แม่นเขาเจ้าจะเอิ้นจนฟ้อนแดงแล้วนี่ครับนี่
บ่เห็นหมูเลย
หมายนะ
เออ
ย่อมบอก โอ้
เอามือหนึ่งเบาดิอดินมาเล่นน้ำตัวหลังบ้านมายิงป่ามาพ่อหน้าพอดี เบาอดิน
ไอ้บิน
โอ้พุ่นละครับบอดแขกพุ่นเฮ็ดเองเลยครับบอดแขก
บอดอื่นรู้จัก
บอดแขก กับบอดดุลครับอยู่ทางนู้น
อ้าว
ยกขาได้อีก
เห็นมากนี่สปีด ลูกค้า
ยกขาไปเลย
เดี๋ยวสร้างไฟยางพาพี่น้องไปเลาะโอ้ดินอันนี้มันเขาก็ขี้ตมมันแก็บดีตัวเนาะเป็นแต่เอามาปลูกก็ได้เด้ดินนี่เห็นบ่ตึกฮะ
อยู่นู่นมันจะบอก
เออ
เอาบ่แม่นละเว้านี่เด้ละซื้อสถิตอีหลีเด้
ตู้ก็เปียกเบ้อล่ะพี่น้องเลยถึกน้ำถึกฝน สองสามมื้อ รถมันสายลุยพี่น้องว่ายังสายลุยจักติด ซีเอสโก้ก็สิยากอยู่แล้วครับว่ารถลงต่มลงหยังครับแต่สถานที่การเล่นก็บ่คือเก่าแต่ละมื้อ ครับท่านพี่ก็ ลากครับใส่แมคโครลากครับท้ายก็ได้เอา เหล็กแข็งก็ตีขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องต้องตัดออกเชื่อมไม้อย่างเดียว สมาชิกเข้ามาร่วมตัวกันมาพ้อกันพี่น้องมื้อนี้ นี่ก็ติดสติกเกอร์เข้าไปครับพี่น้องแต่ว่าก็ติดแล้วก็สิ ก็สิขูดขีดคือเก่าล่ะพี่น้องเว้าแล้วก็ได้ มันงานลุยเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจว่างานลุย งานลุยงานลุย เอาเลขสวยตัวใดเรียกเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสร้างไผยางเลาะให้เบิ่งอยู่นี่ แต่ละคันเอาเริ่มแต่เอาเริ่มแต่รถเวทีเนี่ยครับพี่น้องเอา ทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ แปดสาม ศูนย์สี่แปดศูนย์ สิบล้อรถเวทีพี่น้องระบบไฮดรอลิกครับอ่ามา คันนี้ก็แปดห้า เก้าสามห้าหก อ่ะมารถตู้สร้างไพ่พี่น้อง ใส่ส่วนตัวครับ หนึ่งสี่ แปดสี่ อ่ามา ตรงนี้กับคัน รถ ขนเกียนครับแปดสี่แปดสี่ห้าหนึ่ง อ่ามานี่ มาทางนี้เบิ้งทางหน้าเบิ้งทางหน้า โอ้เบิ้งทางหลังบอดบอดเฮ็ดหยังเนาะยอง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 อยู่เนาะ โอ้พูนพี่น้องพูนน่ะป้าโต กำลังดีเด้พี่น้องหมดเลย
ขึ้นแม่แรกนี่พี่น้องไม่ได้เฮ็ดหยังนี่เลย
ขึ้นแม่แรงพี่น้องบอดคือปวดแต่ว่าบอดสิ โอ้ยบอดก็คือปวดแต่ว่า บอดดิกากได้บอดดิพี่น้องเอา
เอาซ้อมซ้อมให้เล็กตู้ครับ
ซ้อมซ้อม
ผมขึ้นแม่แรงผมไม่ได้เฮ็ดแนวอื่นหรอก
มันคือ
เพราะว่าก็บอกให้เล็กตัวนี้มีปัญหาขึ้นน้อยหนึ่ง
เป็นยังจึงมีปัญหาแต่ว่า
มันบ่ขึ้น
ไปหากวดหมู่ตัวนี้ เอาให้กำลังใจลุงแขกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอดมาเบิ่งทะเบียนรถพาพี่น้องเบิ่งทะเบียนรถอยู่ลูกพี่ อ่ามาขั้นระบบตู้ลำโพง แปดสองสี่สี่ศูนย์เจ็ด นี่ครับพี่น้องทะเบียนต่อยังนี่วอนต่อตัวเนี่ย ขาดสิบกันยาตัวเนี่ย มาขั้นนี่แปดสองสองสี่แปดเก้าโอ้นี่ทะเบียนต่อแล้วสองห้าหกหกแล้ว สองห้าหกหกแล้ว นี่แหละพี่น้อง ถือว่า ให้พี่น้องเพื่อมีโชคมีชัยเนาะพี่น้องถ้าผู้ลางคนฝันเกี่ยว เสียวขึ้นบ่เอาตู้ขึ้นเตะ ฮะ เอาขึ้นบ่นี่ เอาขึ้นขึ้นบ่ล่ะ งัดยังบ่ล่ะ ฮะขึ้นได้อยู่บ่ติดบ่ติด ฮะมีติดบ่นี่ ขึ้นซ้ำนี่บ่ ติดบ่ล่ะให้ทางมีติดบ่ล่ะหมอ ติดบ่ล่ะฟังซ้ายนี่ บ่ติดใครอยู่ บ่ติดลูกพี่บ่ติด โอ้ตู้คือเอียงวะผู้ใดลงตู้ข้างนี้วะ พอดีล่ะลงตู้เสียงกลางบ่ตรงเลย เดี๋ยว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 เอ้ย วันนี้แดงแล้วลงเสียงกลางบ่บิดให้มันตรงอ่ะ อ้าวฟ้านี่ก็แล่นมาอีกแล้วเอาตึม หยุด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 อ่ะ จอดจอดจอด สุดแล้วบ่ ฮะ อ่า เสียงกลางลงมาแล้ววะเดี๋ยวนี้ โอ้ห่วงเสียกบ่มัดไปเลยวะ เสียก บอสมันอันตรายบ่ล่ะน่ะบ่มัดไว้นั่นน่ะ หามันขาดลงมาจังได๋ อ๋อมัดไว้อย่างน้อยก็น่าจะมัดไว้ เกิดขามันขาดลงมาอันตรายสะดอก ออกจากแล้วเนาะ ปลอดภัยไปก่อนเนี่ยน่ะล่ะ อาฮักแพงพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับ ช่างไพอาจสิบ่ได้ถ่ายลงคลิปไปเรื่อยๆพี่น้องก็อาจสิห่างแหน่ก็หาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแบบบ้านๆแบบชีวิตมื้อต่อมื้อเด้อพี่น้องครับ เอาช่างไพไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องฮักแพงสุผู้สุคนสวัสดีครับ